ได้มาผ่านไงก็เลย
เอาละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เช็คอินบ้านสวนฟ้าเมฆหมอกค่ะ
มีใครบ้างคะ
ไปเลยว่ามีอะไรบ้างไปบ้านเราไป
เอาไหนมีได้มั้ง
ตอนอะไร
นี่ตอนมันเบอรี่
นี่ มาเบอรี่
มันเบอรี่ อร่อยไหม นี่นะ
เดี๋ยวแปลว่านั่น
ถ้าเกิดสุกเลยจะเป็นที่ดำแต่ถ้ายังไม่สุกจะเป็นที่ออกเด็กๆนะ
มีบ้านเดินดูดินเราดิ
นี่นะ
เอาไหม คนไทยเอาไหม
เฮ้ยมันรุดเร็วอ่ะน้อง
คนไทยเอาไหม นี่ เมลอนพื้นนะสีดำล่อนพื้นเต็มเลยอ่ะ
ถ้าสุกแล้วจะว่าน แต่ถ้ายังไม่สุกจะเปรี้ยว
อุ้ยนี่น้ำพริกจริงๆอ่ะ อันนี้น้ำพริกแบบน้ำพริกจริงๆ
นี่นะ
นี่ นี่ดูลิ้นมั้ง
นี่
ลิ้นเป็นไง
นี่นะ
เอ๊ะ
ดินแดงแจ๊ดเลยนะ เอา นมแลบลิ้น มือน
ให้นมกินให้นมกิน
เลมละ นี่นะ ถ้า พันนี้คือยังไม่สุกนะยังสุกแล้วแต่ว่ายังไม่สุกดี พันธุ์พืชสุกอ่ะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
แลบลิ้นเดี๋ยวนี้มันสุกไหม
ไปเจอแล้ว นี่นะเราต้องเดินอ้อมสักหน่อย
นั่นไง
แล้วเราก็มาฝั่งนี้เอ้ยอย่าแยง
พี่ฟ้าเอานี่
อย่าแยงไม่ฟ้า นี่นะคะ พันนี้คือสุกแล้วนะ
พี่ฟ้านั้น พี่ฟ้านั้น
โอเค นี่นะมือแดงหน่อยนะ โอ้ย ติดมาสองอันนี้แต่กินได้เพ่นะ แต่ว่าสีดำดำจะว่า สีแดงจะแบบ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆ พี่ว่า
พี่ว่า พี่ว่า
มันจะกัดปากนะ
เอานี่
ถือไว้ก่อน
มีเกลือนะ
นี่นะจ๊ะ เนี่ย
น้องเนี่ยแม่ไปเอากุ้งกับกั้งมากินกัน
มันจะเด็ดง่ายมากเลยนะถ้าเกิดมันสุกนี่สุกเร็ว
นี่ เดี๋ยว เฮ้ยตอนนี้จะลดแล้ว
ลักษณะมันจะเป็นเม็ดเม็ดน้ำ
ตอนนี้จะลดแล้วไปปลาดำปิ๊กปีเลย
เขียวแล้วแบบกรุบกรับกรุบกรับ ครีมกรุบ
ชูวับชูวับลาลา
ตอลักตอกแตกตอกแตกตอกแตกตอลักตอกแตก
เฮ้ยไม่นึกว่า มันสุกเร็วจังวะ จะไม่มันมาหลายปี เออมาไม่ต้อง
โอ้ย ในดูมั้งใน นี่นะ
แต่อันนี้ยังไม่ขอสุกนี่
ข้อมือหน่อย ข้อมือ ไม่มีของกินเหรอ รับ เจอแล้วอีกหนึ่งอัน นี่นะคะ อันนี้นะคะเฮ้ย อันนี้ก็ชุกแล้วเหมือนนะ เฮ้ยอย่าแทง อย่าแทงพี่ปาข้อ พี่ปาข้อ
เก็บเลยนมเลย
นี่นะคะน้องมิแกนะ นี่นะคะอันนี้ก็ชุกแล้วเหมือนนะคะ อันนี้ที่มีสีแดงก็กินได้ จริงๆมันกินได้เพแหละแต่ว่าถ้าเกิด
มันจะเปรี้ยว
สีแดงๆมันจะเปรี้ยวแต่ถ้าเกิดสีดำเนี่ยคือมันสุกแล้วมันจะหวานนะ ไปจ้านม ไป
ไปนี่
ไปแล้วจ้ะ
ไปดูก่อน
นี่ ไปแล้วบ๊ายบาย